ผลตอบแทนที่พวกเราประทับใจ ไปดูกัน
กองทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกได้คำเดียวว่ารวย
โรคอะไรก็หายห่วงนี้ แถมได้ตรวจสุขภาพฟรีร้อยจังหูยูหู
Work Life Balance ผมแอมที่ระยาวเลยครับ
ผมแข็ง แรงมากนะครับ
คูปองปังปุริเย่
ไว้เก๋าติดใจยังไหว
ขยายออกไป หกสิบห้า แบบจิวจิว
ปีนี้ข่อยสิได้โปรโมทเป็น manager แล้วเด้อเอ้ยดีใจหลายวัดซานวัดซาน
ตุ๊กตาคุณละกันนะเนี่ย
ขอบคุณผลตอบแทนมากมาย เพื่อพวกเราที่หลากหลาย